สวัสดีค่ะ ทุกคนพามากิน choco lava ค่ะ ลาวาโอวัลตินค่ะทุกคนนี่น่าทานไหมคะอืม นมเน้นเน้นเครื่องเน้นเน้นค่ะทุกคนค่ะ อืม นี่มาดูดูสิทุกคนน่ากินสุดๆเลยค่ะ คำเตือนกินแล้วจะทำให้อ้วนห้ามกินเกินวันละหนึ่งแก้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนเห็นไหมสุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนวันนี้จะพามาทำ choco lava ค่ะอืมโอวัลตินลาวานี่แหละค่ะเขาเรียกว่า choco lava นี่ค่ะป้าทัดจะใช้โอวัลตินค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะนี่ เอาไอ้นี่ไปก่อนค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สองพูนๆเลยนะคะ เราจะทำแบบว่า แล้วเราก็ใส่นม นมอย่างนี้ค่ะ นมข้นหวานค่ะทุกคน อืม นี่นมข้นหวานของเรา ปึ๊บ อืม อืม หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะไม่หวานมากค่ะ อืม นี่ค่ะทุกคน เห็นชัดไหมคะ อืม นี่ก็จะมีน้ำแข็งมี โซ่มีโซ่ เราก็จะเติมน้ำร้อนเลยค่ะ เติมน้ำร้อนค่ะทุกคน นี่ เติมน้ำร้อนคนให้มันเข้ากันค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมมันจะข้นมากทุกคน เราก็เตรียมน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งใส่แก้วไว้ค่ะ เพราะเราจะ choco lava เย็น เราก็จะใส่นมเย็นนี่ค่ะไอ้ นี่ นมข้นค่ะ ลงไปเลยค่ะ อืม เราก็เทไอ้นี่ลงเลยค่ะทุกคน อืม น่ากินมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน เราก็จะตกแต่งด้วย นี่ทุกคน น่ากินไหมคะ choco lava ของเราค่ะทุกคน นี่ น่ากินสุดๆค่ะทุกคนเห็นไหม อืม อืม ดูดูให้ดู อืม เข้มข้นมากทุกคน อืม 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 ลาวาเดือดทุกคน ลาวาเดือด อืม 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 ลาวามันเดือด มันกำลังจะระเบิด อืม อืม สวยงามตามท้องเรื่องทุกคน ทำลองทำกินดูค่ะง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ choco lava ของเรา นี่ น่าทานมากค่ะทุกคน อืม เห็นไหม ก็ใส่โอวัลตินนี่แหละค่ะทุกคน ลองทำดูค่ะ อร่อยทุกคน เดี๋ยวป้าทัดจะกินวิธีกิน ต้องเป่าก่อนค่ะทุกคน อืม ลาวามันกำลังจะปะทุทุกคน อืม อืม สุดยอดค่ะ อืม โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ มากินลาวา choco lava ด้วยกันค่ะ ช็อกโกแลตลาวาค่ะ ลาวาโอวัลตินค่ะทุกคน มามาค่ะ ลองทำดูค่ะ ง่ายๆค่ะ แต่อร่อย เหมาะกับหน้าร้อนค่ะ อืม ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ